โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ วันนี้มาพบกับแป้งอีกแล้วนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะคะ วันนี้แป้งขออนุญาตเปิดดวงชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ อย่างที่บอกนี้เป็นดวง general นะคะ ก็ดวงทั่วไปอะไรที่คุณฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นดวงที่คุณคิดว่ามันเป็นความรู้สึกที่คุณคิดว่ามันใช่กับตัวคุณก็เอาไปปรับปรุงแล้วก็แก้ไขค่ะ แป้งเอ่อจะมาทำนายดวงการเงินการงานความรักแล้วก็เน้นเรื่องความรักส่วนใหญ่ แต่ก็มีการเงินการงานด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แป้งจะมาขอดูไพ่ Main Energy หลักของชาวราศีมีน ลัคนามีนค่ะ Queen of Cups อืม บางท่านบางคนของชาวมีนคุณยังถือบางสิ่งบางอย่าง หรือบางท่านคุณอาจจะมีเกี่ยวข้องกับธาตุน้ำก็ได้นะคะ เอิ่ม คุณอาจจะถือความรู้สึกของคนคนหนึ่ง หรือถือความรู้สึก หรือถือคนเหล่านั้นที่อยู่รอบๆตัวคุณไว้ แต่ว่าถือไว้ในความรู้สึกที่ห่างๆตัวคุณเอง แล้วก็จ้องมองเขาไว้ แต่คุณไม่ให้คนเหล่านั้นเข้ามาใกล้ในหัวใจของคุณอะไรเงี้ย โอเค ขอดูตอนนี้ว่าคุณเป็นยังไงบ้างค่ะ The Hermit ค่ะ ว้าว คุณเป็นพระ คุณเงียบมากนะคะ คุณ แต่คุณก็ไม่ได้สุขใจขนาดนั้น เพราะคุณเศร้า คุณมี The Moon แล้วก็ The Devil ใช่ ตอนนี้คุณเป็นยังไงบอกได้เลยว่าตัวคุณเองอาจจะเงียบ เงียบเพื่อจะทบทวนความรู้สึกของตัวเอง เพราะตัวคุณถามว่ามีความสุขไหม คุณก็รู้สึกว้าเหว่ในใจนะคะ เพราะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาหาคุณ และทำให้ตัวคุณแบบลุ่มหลงเป็นพักๆนะคะ คนนู้นคนนี้เข้ามาแล้วทำให้ตัวคุณแบบรู้สึกแบบ ฉันกำลังจะดีขึ้น ฉันกำลังจะเป็น The Hermit ก็เข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตฉันอีกแล้ว ทำให้ฉันกลับไปลุ่มหลง เพราะฉันคิดหวังเกินมากกว่าเพื่อน มากกว่าความรู้สึกของฉันขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่ง แต่สุดท้ายพวกคุณก็ไม่ชัดเจนกับฉัน แล้วมันเป็นยังไง ฉันก็เศร้าอะสิ นะคะ โอเค คราวนี้มาดูกันว่าตอนนี้คนคนนั้นของคุณเขาเป็นยังไง แล้วเขาคิดยังไงกับคุณอะ ชาวราศีมีน ลัคนามีนค่ะ อืม อือฮึ โอเคค่ะ อือฮึ อืม ตัวเขาจากที่เคยแบกความรู้สึกอะไรที่ไม่ดีต่างๆ คุณทั้งคู่เคยอาจจะมีการทะเลาะกันหรืออะไรต่างๆ แบกความทุกข์ซึ่งกันและกันอยู่ เขาคนนั้นไม่ ไม่ได้แบกความทุกข์อะไรขนาดนั้นนะคะ เขาไม่ได้รู้สึกว่าทุกข์ขนาดนั้นในความที่เขาได้คุยกับคุณหรือสิ่งต่างๆที่มันเป็น toxic ที่มันรู้สึกว่ามันไม่ดีคุยกันแล้วรู้สึกแย่ เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากมากจนทำให้ชีวิตเขาต้องแบบแย่เหมือนที่คุณเป็น แป้ง แป้งมีแนวโน้มว่าตัวคุณจะคิดมากกว่าเขา คุณจะคิดมากกว่าเขานะคะ และแป้งมีแนวโน้มว่าตัวเขา ถ้าคุณคิดจะปล่อยเขาไป เขาก็พร้อมที่จะไปนะ ถ้าคุณจะให้เขาอยู่ เขาก็อยู่ เขาเป็นได้ทั้งผู้ให้และผู้รับในความสัมพันธ์นี้ แต่อย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์มันเปราะบางมากค่ะ เหรียญพร้อมที่จะหลุดมือไปได้เลยนะคะ ของคนคนนี้ เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ แต่เริ่มต้นแบบช้ามากนะคะ อืม คราวนี้แป้งขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตของชาวราศีมีน ลัคนามีนค่ะ The Emperor ค่ะ โอ้ The Emperor Reverse นะคะ The The Tower Reverse โอเค โอเค แป้งมีความรู้สึกว่าในอนาคตข้างหน้าตัวคุณเองความรู้สึกคุณมันจะไม่มีความมั่นคง มันจะเป็นความรู้สึกเหมือนขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง แต่ The Tower ก็มา The Tower Reverse มันมาบอกว่าถึงความรู้สึกคุณมันลึกขึ้นขึ้นลงลง แต่ว่าคุณก็พยายามคุมให้มันอยู่ในในสติของคุณได้นะคะ เออ ตัวคุณเองอาจจะทิ้งดาบหรือทิ้งใครๆไปเลย และไม่มอบความสัมพันธ์อะไรให้กับใครเลย เพราะ Ace of Cups มัน Reverse เนี่ย ทิ้งดาบ ไม่ ไม่ balance ความสัมพันธ์ ไม่ลังเลที่จะทิ้งดาบด้วย บอกเลยว่าคุณจะทิ้งดาบ คุณจะทิ้งคนเหล่านี้ไป คุณจะไม่เริ่มต้นใหม่อะไรกับเขานะคะ เออ คุณจะกลับไปอยู่ในโหมดโลกส่วนตัวของตัวคุณเองแล้วนะคะ มีน ของความสัมพันธ์นี้นะคะ แป้ง อย่างที่แป้งบอก คุณจะกลับไปอยู่ในโหมดโลกของตัวคุณเอง ซึ่งมันจะมีความสุขไหม อ่ะ อืม มันเป็นความรู้สึกที่ บางคุณ คุณเองอะมีเซนส์ว่าคนคนนี้ก็ดี แต่ตัวคุณเองก็เลือกที่จะเดินจากไป อยากไปอยู่ในโลกของตัวคุณเอง บางครั้งคุณมีเซนส์ด้วยซ้ำว่าเขาจะกลับมา แต่คุณ reverse มันเลย ความรู้สึกนั้น คุณไม่เอาใครอีกแล้ว ใครก็ตามที่จะกลับไปกลับมากับความสัมพันธ์นี้ ทำอะไรไม่ชัดเจน ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ คุณคิดเยอะไปหมด หน้าที่การเงินฐานะต่างๆ จะเหมาะสมกับคุณไหมอะไรต่างๆ คุณจะเขาจะไปกันได้ไหม ถึงทุกสิ่ง แม้กระทั่งดวงว่าวันเกิดวันเดือนนี้อะไรนี้จะเข้ากับคุณไหม คุณคิดไปหมดทุกอย่าง ในอนาคตค่ะ ในเดือนกุม เดือนมกรานี้แป้งว่าคุณจะกลับเข้าไปสู่ในโหมดในโลกส่วนตัวของคุณเอง คุณจะถือคนเหล่านั้นไว้ดูแบบนี้เฉยๆ แต่ตัวคุณเองจะกลับไปสู่ในโหมดของความรู้สึกของคุณเองแล้วนะคะ ในโลกส่วนตัวของคุณเองแล้ว ซึ่งคุณคิดว่าวิธีนี้มันเป็นวิธีที่เป็นสิ่งที่ protect ความรู้สึกของคุณ เป็นสิ่งที่ป้องกันหัวใจคุณให้คุณมีความสุขที่สุดนะคะ แป้งรับรู้ได้ถึงถึงความรู้สึกของคุณแบบนี้นะคะ ชาวราศีมีน โอเคค่ะ มาดูว่าไพ่ Oracle Card จะบอกอะไรกับคุณนะคะ Fertility Fertility มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ มันเป็นการแบบเพาะพันธุ์เมล็ดต่างๆ เพื่อเพื่อเริ่มต้นขึ้นนะคะ It is the perfect time for you to start เห็นไหม for for you to start new projects, access new idea and give birth to new condition. นี่เป็นเวลาที่ดีที่สุดของคุณค่ะ ที่คุณจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ นี่คือเป็นเวลาที่ดีที่สุดของคุณอะมันเป็น perfect time อะค่ะ ที่คุณจะ start new project จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ จะเริ่มความคิดไอเดียใหม่ๆนะคะ นะคะ ซึ่งสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่คุณจะได้รับเหมือนเป็นของขวัญที่มาจากพระเจ้า คุณจงทำต่อไปค่ะ จงทำต่อไปนะคะ อืม โอเค คราวนี้มาดูเรื่องการงานของคุณค่ะ อืม การงานของคุณค่ะ ตัวคุณเองคุณคิดว่าตอนนี้การงานของคุณไม่ใช่ทั้งหมด หรือมันไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตของคุณ เล่นไพ่ Ten of Pentacles มัน reverse ปัญหาต่างๆ มากมายจุกจิกต่างๆ ตอนนี้เข้ามาหาคุณเต็มไปหมดนะคะ เรื่องงานในเดือนมกรานี้นะคะ จะระวังด้วยปัญหาจุกจิกจุกจิกเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะเข้ามาจนทำให้ตัวคุณเองสูญเสียความเป็นตัวเองไป อาจจะมีขั้นปี๊ดแตกหรือว่าอยู่นิ่งๆคนเดียวไปเลยนะคะ เพราะ The Empress มันมัน reverse นะคะ แต่ถามว่างานนี้เป็นงานที่คุณยังจะอยู่ต่อไหมอยู่ค่ะ เพราะมันเป็นงานที่เลี้ยงตัวคุณ เป็นอาชีพที่เลี้ยงตัวคุณน่ะ ถึงมันจะเป็นแค่แปดเหรียญก็เถอะ เออ ถึงมันจะเป็นแค่เก้าเหรียญก็เถอะนะคะ อืม แต่มันก็เป็นสิ่งที่เลี้ยงตัวคุณ เป็นสิ่งที่เลี้ยงชีพตัวคุณน่ะนะคะ โอเค คราวนี้แป้งขอมาดูการเงินของคุณหน่อยค่ะ แต่แป้งรู้สึกว่าการเงินของคุณ โอเค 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 ระวังเรื่องเอกสารสัญญาด้วยนะคะ บัลละ พยายาม balance สถานการณ์ด้วยนะคะ เรื่องเอกสารพยายามดูให้มันชัดเจนทุกอย่างนะคะ อืม เอ่อ เรื่องการเงินอะไรต่างๆ สิ่งเหล่านี้ คุณจะมีการทำเงินก้อนหนึ่งหลุดมือไป แป้งมีความรู้สึกนะคะ คุณอาจจะมีเงินก้อนหนึ่งที่คุณทำหลุดมือไปด้วยความคิดของคุณเองที่คุณคิดไปเรื่อยเปื่อยแบบ แบบไม่มีแบบแผนอะระวังด้วยนะคะ เพราะ The Fool กับ เอ่อ Nine of Pentacles มัน reverse ระวังด้วยนะคะ แล้วก็ แต่ถามว่าค่าใช้จ่ายส่วนตัวอะไรต่างๆ ในชีวิตประจำวันคุณต่างๆ คุณ balance สถานการณ์ได้ไหม คุณ balance สถานการณ์ได้และเยียวยาความรู้สึก เยียวยาเรื่องต่างๆ ภายในครอบครัวของคุณได้นะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีมีน ลัคนามีนค่ะ แป้งขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ในเดือนมกรานี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่อะไรใหม่ๆนะคะ นะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะเหมาะสมกับการเริ่มต้นใหม่อะไรใหม่นะคะ ถ้าใครอยากเริ่มต้นหางานใหม่ก็ลองหาภายในเดือนนี้ดูก็ได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้แป้งไปแล้ว ชาวราศีมีน ขอให้ทุกคนมีความสุขในเดือนมกรานี้นะคะ โอเคค่ะ บาย